หกจุดห้า ปีนะครับในรอบนี้ตัวละครนิกะไม่มาแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคยังไงก็อันดับแรกขอแสดงความเสียใจก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยแอดมึงเอามาจากไหนวะเนี่ยผมบอกก่อนเนื่องจากว่าในตอนที่เปิดตัวของในส่วนของตัวละครคิซารุเนี่ยมันมีลูฟี่กับรุจิอะต่อยกันพอมีฉากนั้นน่ะผมบอกเลยว่าฟี่แม่งไม่มาแล้วดังนั้นตัวที่ห้าถ้าเข้าโผผมนะก็คือตัวละครคุมะนะครับตัวสุดท้ายน่าจะปิดด้วยหนวดดำนั่นเองอันนี้คือตัวละครที่คาดว่าน่าจะมาแล้วนะโซนิกะ คือ มันเออมันไม่มา <laughs> คือล่ะแล้วมาเมื่อไหร่ก็น่าจะต้นปีแต่ถ้าต้นปีไม่ใช่ก็น่าจะเป็นครึ่งปีหน้าเลยย้ำนะไม่ต้นปีก็ครึ่งปีหน้าแต่มาแน่นอนโอเคไหมโอเคนะก็คือภายในปีหน้านั่นแหละนิกะจะมานะครับดังนั้นถ้าใครอยากจะลองเพชรเอาลูฟี่ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนั่นเองโอเคจบในส่วนนี้แล้วทำไมต้องคุยคลิปนี้ก่อนเนื่องจากว่าตัวละครเอ่อคูมะเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะมาและเก่งแบบโคตรๆด้วยนะตอนนี้นะถ้ามันมาโอเคสำหรับตัวละครคูมะนะแต่ผมจะไม่คุยคูมะครับเพราะถ้ามาจริงยังไงผมก็ข้าม ชัดนะถ้ามายังไงก็ข้ามคือจริงๆเนี่ยจะไม่ข้ามร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะผมจะดูก่อนเช่นสมมุติตัวห้าเป็นคูมะตัวหกเป็นหนวดดำอ่ะหนวดดำอยู่แล้วหรือตัวห้าเป็นหนวดดำตัวหกคูมะอ่ะกูก็หนวดดำอยู่แล้วไงเท่ากับว่าเอาหนวดดำอ่ะจบไหมอ่ะสูตรผมตอนนี้คือผมเอาหนวดดำทำไมต้องคุยก่อนในคลิปนี้ผมอยากย้ำกันแค่นี้ เพื่อนๆว่านะตอนนี้หลังจากที่เล่นน่ะเจอคิซารุรู้สึกกันยังไงบ้าง เก่งชิบหายเลยใช่ไหมอ่าผมว่าไม่น่ามีใครเถียงเนาะในส่วนนี้และคำถามคือถ้าคิดว่าหนวดดำมาจะตบมันได้ไหม ถ้าหากคุณคิดว่าได้นั่นแหละคือคำตอบผมก็เชื่อว่าได้เพราะระดับหนวดดำนะมึงระดับหนวดดำนะแน่ใจนะว่ามันจะไม่เป็นเมตา แน่นะผมถามแค่นี้เลยแน่ใจนะ <laughs> เคลียร์นะนี่คือคำถามถ้าเชื่อว่ามันเป็นเมตางั้นคุณก็รอเราจับมือกันครับนี่คือคำตอบเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้คลิปนี้ผมจะมาบอกต่อเลยว่าจริงๆเจ้าก็บอกเหมือนทุกครั้งอะเนาะอย่างตัวการ์ดมาผมก็บอกว่าว่าตัวละครแนวไหนที่จะฆ่ามันได้นั่นเองซึ่งตอนนั้นเป็นต้นปีผมพูดไปละดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นในส่วนของคิซารุครับเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าตัวละครอะไรฆ่ามันได้ครับก็คือที่ผมเข้าใจเลยนะทุกครั้งที่ล้มลงแล้วเลือดเด้งจบเลยครับหลายๆคนอาจจะงงมันเกี่ยวอะไรวะคือคำว่าเลือดเด้งในที่นี้มันอาจจะมีหลายปัจจัยครับซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่ผมเอาน้องกังฟูลงไปเล่นเนาะ คิซารุไม่ใช่ว่าไม่แรงเลย แต่ตอนที่มันตีอ่ะผมล้มหนึ่งทีเลือดแม่งเด้งเพื่อนๆเห็นอะไรปะทั้งที่เป็นสามดาวแต่ทำไมแม่งรู้สึกว่าเหมือนยืนได้นานกว่าเดิม เพราะว่าคิซารุเปลี่ยนสีตลอดเวลา พอคิซารุเปลี่ยนสีพอล้มลงน้องกังฟูแม่งก็เปลี่ยนสีตามทุกครั้งที่เปลี่ยนสีเด้งอะไรเด้งเลือดนั่นแหละครับเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้คือแบบคือทำไมต้องล้มก็นี่ไงล้มแล้วเด้งเลือดแต่ทีนี้มันมีคำถามคือว่าหนึ่ง เปลี่ยนสีไหมหรือเด้งเลือดหรือแค่ล้มแล้วก็เด้งเลือดเลยถ้าหากล้มและเด้งเลือดเลยสุดท้ายมันก็จะกลับไปที่หนวดดำนี่ไง ทุกครั้งที่ล้มเด้งเลือด และถามว่าไอตอนเด้งเลือดไม่ว่านะเสือกลุกขึ้นมาใหม่แล้วแม่งตีแรงขึ้นด้วย ชัดเจนนะ เห็นปะเมื่อตัวเองล้มลงพลังโจมตีเพิ่ม เคลียร์นะเคลียร์นะ และแถมมีฟื้นฟูเลือดตัวเองอีกอะไรอีกเห็นปะคือมันค่อนข้างที่จะ อ่าผมผมมองว่าว่าเป็นตัวเนี้ย อืมส่วนตัวผมมองไปอย่างนั้นนะ แล้วก็อยากอยากให้มันมาด้วย ผมเลยมองว่าเออถ้ามีอย่างนั้นอะเมื่อไหร่ คิซารุจะฆ่าไม่ตายเลย เพราะว่าคือตายไม่ตายแหละ จะบอกว่าไม่ตายเลยก็ไม่ใช่ แต่มันจะยืนได้นานกว่าตัวอื่น ประเด็นก็คือว่าเสริมมี damage นู่นนี่นั่น และถ้าเป็นโล่ด้วยหมายความว่ามันจะตีคิซารุได้ด้วย อย่างตอนนี้ที่ผมเล่นเอ่อไคโดโล ตีคิซารุหนึ่งดอก เจ็ดถึงแปดพัน ย้ำหนึ่งดอกนะ ต่อดอกนะ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเป็นหนวดดำอ่ะมันจะต้องตีแรงกว่าไคโดแน่ๆ ผมบอกเลยตีแรงกว่าแน่ เพราะว่ากินผลไม้ปีศาจเนี่ยล่อล่อไปละสามสิบ ล้มและลุกขึ้นมาใหม่อีกสามสิบมั้ง เนี่ยพลังเพิ่มโจมตีอีกอะเห็นปะคือแค่นี้ก็ ตีธรรมดาอาจจะดอกละหมื่นแล้วนะอาจตีชุดเดียวคิซารุดับแล้วนะครับ เพราะคิซารุตีแรงชิบหาย แต่แลกมาด้วยความบางชิบหายเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าไอ้ตัวเนี้ยที่จะเป็นไฮไลท์ในตัวหน้า คลิปเนี้ยก็เลยเกิดขึ้นมา เพราะอยากบอกกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยถ้าใครจะสุ่มคิซารุผมไม่ได้ติดใจนะ เพราะตัวแม่งดี ถึงแม้ว่าเล่นไม่ได้ก็ไป sup ได้ เหมือนกราฟอะเล่นไม่ได้ก็ sup โรโรเจอร์ดำอย่างเงี้ยป่ะ มันก็ไป sup ได้ ผมเลยอยากย้ำตรงนี้ว่าเฮ้ย ถ้าคิซารุมันเล่นไม่ได้ เมื่อไหร่มันก็ยังไป sup ได้นะมึง ยังไงมันก็ดีครับ แต่ถามว่าแล้วถ้าเป็นตัวที่เป็น sup ได้เล่น main ได้นานกว่า อันไหนจะดีกว่าคำตอบก็คืออย่างหลัง แต่ประเด็นก็คือเราตอบไม่ได้ครับว่ามันจะได้นานไหม นี่คือคำถามเราไม่รู้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมตอบไม่ได้เลย เพราะเกมแม่งกับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือมึงมาทำลาย meta จากลุงแสงตัวเดียวทุกอย่างคือจบ นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน แค่อยากจะสรุปเป็นประมาณว่า ใครจะสุ่มไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากหนวดดำมาจริงๆ และเพชรคุณไม่พอ คุณอาจจะต้องเติมบัตรแดง ก็คำนวณให้ดีแล้วกันนะ สายเติมไม่คงไม่ใช่ปัญหาเนาะ เติมตัวละ แปดพัน เก้าพัน เองนะครับ แต่สายฟรีมีปัญหาครับ ดังนั้นตัดสินใจกันดีๆ และกันนะครับ ก่อนที่จะสุ่ม เพชรมันมีค่าครับ ทีเนี้ยที่เหลือก็อยู่ที่คุณละ ว่าจะสุ่มแบบไหน ถ้าคุณเอาแต่คิซารุคุณก็จะได้แต่คิซารุครับ สามพันหนึ่งร้อยเพชรคือจบ แต่สูตรที่ผมทำอ่ะ คือรอให้ตัวละครมันมาบัตรดำ เช่น อ่าหนวดดำมันมาบัตรดำตรงนี้ และในตู้นั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีตัวละครอื่นๆ ที่เกมอ่ะพูดแล้วนะ ในตอนที่เพิ่งไลฟ์เกมพูดแล้วนะครับว่ากำลังที่จะปรับ balance ของตัวละคร EX ซึ่งแม่งไม่ได้พูดถึง Legend เลย คำว่าปรับ balance ของตัวละคร Legend ดังนั้นมีสิทธิ์สูงชิบหายนะครับ ที่ตัวละครมันจะ buff ในเร็วๆนี้ด้วย หากตัวละครนั้น buff เชื่อว่าและคาดว่าน่าจะเล่นได้ด้วยครับ ผมขอย้อนไปในส่วนของตอนปีที่แล้วคือไคโดโล ไคโดโลเนี่ยมาตอนแชงครับ และหลังจากมาไม่นานแม่งก็ buff ย้ำนะ มาไม่นานแม่งก็ buff หลังจากนั้นเนี่ยยังไงต่อ หรือว่ามัน buff ก่อนวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ buff ก่อน buff ก่อนหรือหรือว่ามาก่อน buff จำไม่ได้แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่ามันมาก่อนแล้ว buff นะเอาว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันจะ buff ก่อนหลังเนี่ยช่างหัวมันเถอะ เอาว่าตัวที่มันจะ buff เนี่ยมันจะมาตู้ที่หกครับหรือเดือนเก้าชัดเจนนะคือมันจะมาตู้แทรกในเดือนเก้าดังนั้นหมายความว่าในเดือนที่เก้าอะครับมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งครับที่เป็นเอ่อในส่วนของตัวละคร EX เก่า ที่มันจะ buff ไปด้วยและตัวละครนั้นเนี่ยมันจะเล่นได้ ชัดเจนตรงนี้นะอาจจะเป็นพ่อก็ได้พ่อเขาไม่ผมผมก็ไม่รู้อะสุดท้ายมันอยู่ที่ เอ่อตัวที่ห้าเป็นตัวอะไรถ้าเอาตามสถิติปีที่แล้วเช่นถ้าตัวที่ห้าเป็นตัวขาวย้ำถ้าตัวห้าเป็นขาวนะ ก็อาจจะมีสิทธิ์ไม่ไม่รู้อะตรงนี้ขอไม่เดาแล้วกันแต่ไอที่แน่ๆเนี่ยคือ buff แน่และถามว่าตัวละครไหนที่มันจะ buff ได้บ้าง ที่ผมมองนะตอนนี้คือเซโต อันนี้คือที่ผมมองนะหนึ่งเซโตสองโอเด้ง อันนี้คือที่ผมมองเองส่วนตัวเท่านั้นนะครับสามไม่ใหญ่สามตัวนี้มีสิทธิ์ buff สูงมากเพราะว่าเพชรมันไม่ได้แพงมากมายขนาดนั้นผมเลยมองว่าอืมมีสิทธิ์สูงนะส่วนถ้ามันจะนอกโผหน่อยอย่างตัวไคโดวิ่งเนี่ยถามว่าเอ้ยมันยัง buff อยู่ไหมตอนนี้ผมว่าไม่ละเนื่องจากว่ามันมาไปละมันเพิ่งมาตอนต้นเดือนถูกไหมดังนั้นเนี่ยเลยคิดว่าเฮ้ยไม่แหละถ้าจะ buff อ่ะมันต้องมาตู้ที่หก ดังนั้นเนี่ยไอตัวละครอะไรก็ตามที่มันยังไม่มาในปีนี้เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูตัวเก่าตัวไหนที่ยังไม่มาบ้าง ที่ผมชี้เป้าได้มันก็มีแค่เนี้ย เออที่มันกำลังที่จะมาในตู้ที่หกนี้นะและหลังจากมาคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ด้วยครับเพราะเดี๋ยวมันจะ buff หลังจากนั้นคุณก็เอาตัวละครเก่าๆเนี่ยลงไปเล่นต่อได้เลยนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเด้อ